สวัสดีค่ะ ศิริพร ศรีอร่าม ชื่อเล่นชื่อวีวีนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการโครงการภาคีเครือข่ายด้านความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า ไอ ยู ซี เอ็น นะคะ วีวีเนี่ยค่ะ ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าวีวีแล้วกันนะคะ จริงๆก็เรียนชีววิทยานะคะ แล้วก็ทำงานด้านองค์การเรื่องด้านโครงการสิ่งแวดล้อมมาเป็นเวลากว่าเกือบ สิบห้า ปีแล้วค่ะ ก็วันนี้จะมีโอกาสมาขอแลกเปลี่ยนค่ะ เรื่องเล่าสู่กันฟังเรื่องของวิกฤตของการสูญพันธุ์ครั้งที่ หก นะคะ หรือที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหูกันเรียกที่ว่า The Sixth Extinction ค่ะความเป็นมาก็คือว่าจริงๆโลกเราเนี่ยก็เกิดมาสี่กว่าสี่ล้านปีกว่าๆแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าการสูญพันธุ์แบบ mass extinction เนี่ยมันทั้งหมด ห้า ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ใน ห้า ครั้งนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นร่องรอยนะคะ ผ่านชั้นหินนะคะของของเปลือกโลก แล้วแต่ละครั้งเนี่ยสิ่งมีชีวิตกว่า ห้าสิบถึงแปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะสูญพันธุ์ไปแล้วก็จะมีร่องรอยอยู่นั้น ที่ผ่านมาครั้งล่าสุดในการสูญพันธุ์ครั้งที่ห้า ไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ได้สูญพันธุ์ไปหมดไปจากโลกนะคะ ซึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดจากการที่อุกกาบาตชนโลกใช่ไหมคะ แล้วในช่วง หนึ่งหมื่น ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็เป็นยุคที่สิ่งมีชีวิตของเรานะคะ คือสายพันธุ์ของเราเนี่ย โฮโมซาเปียนเนี่ย ก็ได้เติบโตแล้วก็เบ่งบานขึ้นในโลก แล้วมันก็ทำให้เกิดยุคที่ยุคใหม่นะคะ ที่เรียกว่า Anthropocene Anthro นี่ก็คือมนุษย์ใช่ไหมคะ เอ่อ Pocene นี่ก็คือยุค ยุคนี้มันมันคืออะไร มันยุคที่ว่าประชากรหรือมนุษย์สปีชีส์ของเราเนี่ยค่ะ สร้างการเปลี่ยนแปลงทิ้งรอยเท้าบนโลกเนี่ย จนแบบว่าเอ่อชัดเจนมาก แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่มนุษย์จะทำเนี่ย มันทำมันไปสู่ของการสูญพันธุ์ครั้งที่หก มันจะสูญพันธุ์ได้ยังไง ก่อนอื่นก็ต้องทำเข้าใจก่อนว่าโลกของเราเนี่ยค่ะ เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ มีสปีชีส์ มีชนิดพันธุ์ ทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ นับล้านชนิด แล้วก็การกระจายตัวบนโลกของเราเนี่ยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาแบ่งเป็นโซนว่ามีสปีชีส์ที่เรียกว่า biodiversity hotspot เนี่ยค่ะ สามสิบหก อยู่แห่งในทั่วโลก โดยทั้งหมด แปด แห่งเนี่ยอยู่ในภูมิภาคเอเชีย แล้วจะเป็น biodiversity hotspot ได้ยังไงนะคะ มันก็ต้องมี criteria สองอันนะคะ หลักๆก็คือว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยมีชนิดพันธุ์มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชนิดพันธุ์ แล้วก็กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชนิดพันธุ์นั้นเนี่ยใกล้สูญพันธุ์หรือถูกคุกคามนะคะ อันนี้พี่อาจจะขออนุญาตแลกเปลี่ยนในมุมมองของเอเชียนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชีย ถ้าเรามองไปที่ใต้ทะเลเนี่ย โลกของเราเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทะเลมหาสมุทร ชนิดพันธุ์ที่เป็นความหลากหลายที่พบในทะเลหรือปะการังเนี่ยเราพบกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะในภูมิภาคของเรา แล้วก็อยากจะแชร์เกี่ยวกับเรื่องป่าชายเลนด้วย เพราะว่าป่าชายเลนเนี่ยเป็นระบบนิเวศที่มีความสำคัญ แล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงนะคะ กว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะของป่าชายเลนเนี่ยจำนวนที่ cover นะคะพบอยู่ในภูมิภาคเรานะคะ โดยที่จะป่าชายเลนพื้นที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือป่าชายเลนซุนดาบันนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศไทยประเทศบังคลาเทศ แล้วก็ประเทศอินเดีย แล้วสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยค่ะคือวี่ก็มีโอกาสได้ไปทั้งสองประเทศนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจคือว่าสัตว์ผู้ล่าขนาดใหญ่เสือเนี่ยค่ะอยู่ในป่าชายเลน ระบบนิเวศที่มีน้ำขึ้นน้ำลง แล้วคือที่นั่นไม่ได้มีแค่เสืออย่างเดียวนะคะ มีทั้งกวาง มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีครอกโคไดล์มีจระเข้ มีความหลากหลายที่ที่มากเลย แต่ว่าป่าชายเลนแห่งนี้ค่ะ ก็มีความเสี่ยงมากจากการพัฒนาโครงการต่างๆ แล้วก็อีกความสำคัญหนึ่งในภูมิภาคของเรานะคะ ในช่วงสิบ ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มีการค้นพบสปีชีส์ใหม่อยู่เรื่อยๆค่ะ นับพันชนิดนะคะในเฉพาะใน กลุ่มภูมิภาคลุ่มน้ำโขงที่ผ่านมาค่ะ ก็จะมีรายงานเกี่ยวกับสถานภาพความหลากหลายทางชีวภาพชนิดพันธุ์สัตว์ แล้วก็การบริการทางระบบนิเวศที่สำคัญสำคัญหลายรายงาน ล่าสุดนะคะทาง ไอ ยู ซี เอ็น ร่วมกับสำนักงานนโยบายและแผนธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะ สถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ก็ได้ร่วมกันจัดทำแปลรายงานฉบับหนึ่งนะคะ ที่รายงานโดย ไอ พี เบส นะคะ เขาก็มีการพูดถึงบทบาทความสำคัญของชนิดพันธุ์ที่เป็น pollinator นะคะ หรือกลุ่มผึ้งกลุ่มค้างคาวเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าชนิดพันธุ์พวกนี้ เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ทั่วโลกเนี่ย สิ่งมีชีวิตกว่าล้านชนิดเนี่ย ใกล้เสี่ยงจากการสูญพันธุ์ ซึ่งเป็นผลกระทบจาก กิจกรรมของมนุษย์นะคะ แล้วคนทั่วไปก็อาจจะมองไม่เห็นความเชื่อมโยงว่าถ้าไม่มีผึ้งแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราคนทั่วไปอาจจะไม่เห็นความเชื่อมโยงค่ะว่า บทบาทของนักผสมเกสรเนี่ยค่ะมันมีบทบาทมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทำให้ พืชพันธุ์ชนิดพันธุ์ต่างๆนะคะมีการ fertilize มีการผสมเกสรและทำให้เกิดผลผลิตทั้งทางเกษตรแล้วก็พืชพันธุ์ในป่าจำนวนมากมายค่ะ แล้วอีกอันนึงที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับ ไอ ยู ซี เอ็น Red List of Threatened Species นะคะซึ่งเป็นคู่มือที่ถูกผลิตมาเกือบห้าสิบปีแล้วเป็นคู่มือในการประเมินสถานะของสัตว์สิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์นะคะซึ่งมีการแบ่งแยกเป็น category ต่างๆเริ่มด้วยจาก category least concern นะคะ แอล ซี ซึ่งบอกว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้มีเสี่ยงต่อการใกล้สูญพันธุ์มากเพราะว่ามีการศักยภาพในการ reproduce เจริญเติบโตเนี่ยได้รวดเร็ว แล้วก็ภัยคุกคามอาจจะไม่น้อยมากนะคะ แต่ว่าพอที่มันถูกเริ่มถูกคุกคามมากๆเนี่ยมันก็จะมี สาม หมวด ก็คือหมวดของ vulnerable ก็คือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ หมวด endanger หรือชื่อย่อว่า อี เอ็น นะคะ ก็คือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะคะ ใกล้สูญพันธุ์ แล้วก็อีกอันนึงที่ค่อนข้าง critical เลยก็คือ critically endangered หรือตัวย่อว่า ซี อาร์ นะคะ อันนี้ก็คือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วถ้าหลุดไปจากตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นสถานะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ หาไม่ได้แล้วในธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นแรดขาว ซึ่งในบางประเทศเหลือแค่ตัวสุดท้ายของโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าสูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยจากธรรมชาติก็จะอยู่ในสถานะ อี เอ็กซ์ นะคะ ก็ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ ไอ ยู ซี เอ็น Red List ทำเนี่ยก็ได้ประเมินสถานะที่ว่ากันไปนะคะต่างๆว่ามีสัตว์กี่ชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ ก็เท่าที่พบเนี่ยจากรายงานก็พบว่ากว่า สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ชนิดพันธุ์นะคะ เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ค่ะ แล้วก็ถ้าจะแบ่งเป็นกลุ่มเนี่ยค่ะ ก็จะพบว่ากลุ่ม amphibian เนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใกล้สูญพันธุ์ แล้วก็กลุ่ม mammal ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มสนกลุ่มปรงนะคะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่เป็นกลุ่มนก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่เป็นฉลาม shark หรือกลุ่มที่เป็นกระเบนเนี่ยค่ะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปะการัง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crustacean นะคะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากผลการประเมินนะคะ จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่ค่อนข้างจะ vulnerable หรือมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เนี่ยที่ค่อนข้างสูงเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวกปะการัง เพราะมีการลดลง ของชนิดพันธุ์อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งในเหตุผลเนี่ยก็จะเป็นว่าเขาเนี่ย sensitive ต่อภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ แล้วสถานะของชนิดพันธุ์ในประเทศไทยล่ะคะ มันมีมีอะไรบ้าง เท่าที่จากรายงานของ การประเมินสถานะพันธุ์ของความหลากหลายทางชีวภาพของไทยนะคะ ก็พบว่ามีชนิดพันธุ์ที่เป็นชนิดพันธุ์ผัดที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เนี่ยห้าร้อยกว่าชนิดพันธุ์ ส่วนชนิดพันธุ์พืชก็ห้ากว่าร้อยชนิดพันธุ์เหมือนกันค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้จักไม้กฤษณาใช่ไหมคะ ไม้กฤษณา ไม้กำยาน ไม้เป็นพวกที่ให้กลิ่นหอมเนี่ยที่คนเขาเอาไปไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ หลายๆคนก็ไปใช้ในเรื่องของการทำสปาจุดให้กลิ่นแล้วทำให้รู้สึกว่ารู้สึกผ่อนคลาย แต่การที่ไม้ชนิดนี้ค่ะถูกมันมีเยอะในภูมิภาคของเรานะคะ Southeast Asia แต่มันถูกเอ่อเขาเรียกอะไร ถูกใช้สอย อย่างเกินความจำเป็นนะคะ เรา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 ตัดเราทำลายโดยที่ไม่ได้ฟื้นฟูมันเนี่ย มันทำให้ชนิดนี้ ใกล้สูญพันธุ์ไปเลยตอนนี้ สถานะตอนใน ไอ ยู ซี เอ็น Red List ตอนนี้นะคะ ไม้กฤษณาเนี่ยนะคะ critically endangered นะคะ แต่ว่าก็มีหลาย หลายแหล่งที่เป็นเอ่อเอ่อเป็นคนผลิตนะคะ เขาก็พยายามจะหาเทคโนโลยีอื่นๆในการนำจุลินทรีย์มาใช้เพื่อให้ มีการเพิ่มปริมาณผลผลิตที่เขาจะต้องไปเบียดเบียนหรือลักลอบตัดไม้พวกนี้ในป่า ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนที่หน้า สอง ปีที่เราจะเกิดโควิดเนี่ย เราทุกคนเนี่ยจะเริ่มแบบว่าเริ่มตระหนัก เอ้ย ปัญหาขยะพลาสติก เอ้ยมันแย่มันฆ่าสัตว์นู่นนี่นั่น แต่ว่าพอมีโควิดขึ้นมาเนี่ยปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมจะดูกลายเป็นว่าปัญหาไกลตัวที่คนยังรู้สึกว่าไม่ได้ค่อยพูดเห็นอย่างเท่าที่ควร แล้วปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยในยุคของเราเนี่ยค่ะในยุคทศวรรษที่ สองพัน เนี่ยค่ะถึง สองพันสิบ เนี่ยถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะมีปัญหาสองเรื่องเลยที่มันแบบว่าจริงๆซีเรียสมากก็คือปัญหาเรื่อง climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็ปัญหาเรื่องการสูญพันธุ์ ของความหลากหลายการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพหรือที่เราจะเรียกว่าโอเคปัญหา climate change กับ biodiversity loss ซึ่งถ้าเกิดอันนี้มันเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ย ชีวิตเราชนิดพันธุ์ของเรามนุษย์โฮโมซาเปียนหรือชีวิตอื่นๆค่ะก็จะสูญหายไปจากโลกด้วย ดังนั้นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจค่ะว่าแล้วสาเหตุใดเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด biodiversity loss หรือว่าการ collapse ของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ เหตุผลหลักๆก็มีหลายอันเลยค่ะอันแรกเลยก็คือว่า มนุษย์เนี่ยพอหมื่นปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะพอเราเกิดมาบนโลกนี้เรามีการรวมกลุ่มกันเรามีการพัฒนา มีการพัฒนาแล้วไม่เพียงพอเราก็ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าการจะเปลี่ยนแปลงป่าเป็นแปลงเกษตรมีการจับสัตว์มาเลี้ยงแล้วก็มา domesticate แล้วก็ทำเป็นการทำปศุสัตว์แล้วมีการ เปลี่ยนแปลงพื้นที่การใช้ประโยชน์จากป่าก็เป็นนากุ้งหรือเป็นฟาร์มนาข้าวซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น driver ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง พื้นที่นะคะพื้นที่ธรรมชาติซึ่งส่งผลให้ในพื้นที่เนี่ยก็ทำให้สูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพด้วยแล้วอีกเรื่องนึงค่ะที่ส่งผลกระทบต่อ biodiversity loss เป็นอย่างมากนะคะก็เรื่องของการสร้างเขื่อน หรือแดมเนี่ยค่ะ บางทีหลายครั้ง ไม่จำเป็นแล้วก็ ไปทำลาย พื้นที่ป่า พื้นที่แหล่งกักเก็บน้ำที่แท้จริงก็คือธรรมชาติแล้วปัจจุบันเนี่ย ปัญหาเรื่องของการใช้น้ำเนี่ย มันมีอยู่ทั่วโลกค่ะ แต่เรื่องของเรื่องของว่า เราใช้น้ำที่มีอยู่เนี่ยเราใช้อย่างมีประสิทธิภาพหรือยัง เราใช้น้ำมากเกินไปหรือเปล่าแล้วก็มาใช้สาเหตุของว่าต้องการใช้น้ำเนี่ยเป็นสาเหตุในการสร้างเขื่อน ซึ่งบางทีแล้ว ผลกระทบที่ได้เนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ของการพัฒนาที่ยั่งยืนเลย เราอาจจะเห็นในสื่อหลายๆหลายๆองค์กรหลายๆคนนะคะก็ออกมาแสดงความเห็นไม่เห็นด้วยซึ่งก็อยากจะให้ทุกคนนะคะรับฟังว่าทำไมเขาถึงไม่เห็นด้วย กระบวนการที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันโปร่งใสหรือไม่นะคะ แล้ว การสร้างเขื่อนในพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยค่ะมันก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าที่ไม่มีชุมชน ไป เป็นคนตรวจตาดูแลก็จะมีเหตุการณ์หลายๆที่นะคะซึ่งปัจจุบันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งในพื้นที่ของป่าชายเลนด้วย มีการบุกรุก เราก็ไม่น่าเชื่อนะว่ามันขนาดนี้ก็ยังมีการบุกรุกอยู่แต่มันก็มีค่ะมีการสร้างสถานการณ์วางแผนมาเป็น สิบปีเพื่อสร้างให้เกิดการทำลายปรับสภาพพื้นที่แล้วก็มาบอกว่านี่ไงป่าเสื่อมโทรมหรือตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะสร้างสถานการณ์ให้ว่าตรงนี้ไม่เคยเป็นป่ามาก่อน เรื่องอย่างเงี้ยค่ะมันยังเกิดขึ้นอยู่แล้วมันเป็นเหตุผลหลักในการทำลายความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่มีระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพที่สมบูรณ์เป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ เราก็ไม่สามารถจะอยู่รอดได้อีกเหตุสาเหตุหนึ่งที่เป็นตัว trigger หรือ driver นะคะก็เรื่องของการใช้ทรัพยากรที่เกินไปนะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า over exploitation ซึ่งอันนี้เราจะเห็นได้ชัดในภาคของการประมงค่ะอุตสาหกรรมการประมงเนี่ยเนื่องด้วยเทคโนโลยีเครื่องมือต่างๆในการหาเนี่ยมันพัฒนาขึ้น ลองจินตนาการเรือจำนวนมหาศาลที่ไปเอาทรัพยากรจากทะเล ขนาดแบบ เหมือนไปลากมาขนาดเท่าสนามฟุตบอลเนี่ยโดยไม่มีการหยุดหย่อนเนี่ยมันทำให้จำนวนประชากรของสัตว์น้ำเนี่ย มันคอลแลบไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้ว มัน มันก็ทำให้ ระบบนิเวศห่วงโซ่อาหารความสมบูรณ์ของแต่ละชนิดพันธุ์เนี่ย มันก็ขาดความสมดุลนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากเกิดมาเป็นสัตว์ป่าสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้มันก็ถือว่าก็ลำบากนะว่าเจอพวกเราอะไรเงี้ยค่ะ อาหารการกินที่มีอยู่ก็ ไปเบียดเบียน ชิ้นส่วนจากสัตว์อีกไปไปล่าเอ่อเขี้ยวช้างเพื่อมาเป็นเครื่องประดับ ไปล่าลิ่นนะคะหรือแพงโกลินเพื่อเอาเกล็ดของเขามาเป็นส่วนประกอบของยาหรือเอาเสือมากระดูกเสือมาเป็นผลิตภัณฑ์ของยาซึ่งงานวิจัยเนี่ยมันก็มีชัดเจนอยู่แล้วว่าไอ้พวกเหรียญพวกนี้ มันไม่ได้แบบว่า ทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเทรดค่อนข้างใหญ่นะคะเกี่ยวกับ ความหลากหลายทางชีวภาพอีกอย่างนึงนะคะ ชนิดพันธุ์หลายๆชนิดเนี่ย มันใช้เวลานะคะเป็นสิบปีนะคะกว่าจะแบบว่าเติบโตแล้วก็มีลูกได้แต่การกระทำของมนุษย์แค่ครั้งเดียวเนี่ยเช่นโรงงานปล่อยน้ำเสีย ในพื้นที่แม่แหล่งแม่น้ำที่มีสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อย่างเช่นกระเบนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่การกระทำแค่นั้นเนี่ยทำให้สิ่งชีวิตพันธุ์นั้นเนี่ย สูญหาย ตายไปเกือบหมด สิ่งพวกนี้ค่ะมันเป็นการทำที่เหมือนไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ใส่ใจ แต่ผลกระทบมัน ยากเกินกว่าที่จะแบบ ประเมินได้นะคะ อีกอันนึงที่ เป็นผลกระทบอีกอันนึงที่คนก็อาจจะยังไม่เข้าใจมากนะคะ เรื่องของชนิดพันธุ์ลุกลานต่างถิ่น ซึ่ง ถ้าให้ยกตัวอย่างชนิดพันธุ์ลุกลานต่างถิ่นที่เราเห็น เห็นภาพชัดที่สุดก็อาจจะเป็นเรื่องของพวกผักตบชวาใช่ไหมชื่อก็อยู่แล้วนะมาจากชวา เรื่องของ หอยเชอรี่ ซึ่งทำให้ ให้ชนิดพันธุ์ ปกติของเขาเนี่ยหายไป เรื่องหอยเชอรี่เนี่ยก็จะอินอาจจะอินมากหน่อยก็ได้ เพราะตอนที่วี่ทำการงานวิจัยปริญญาโทค่ะ ไปสำรวจมาเลยนะว่าหอยหอยที่อยู่ปกติอยู่ในนาข้าวอยู่แล้วเนี่ย พวกหอย หอยหอยขมหอยหอยโข่งเนี่ย พวกนั้นน่ะหายไปเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าเราไปนาข้าวเนี่ยเราจะพบแต่หอยเชอรี่ แล้วมันก็เป็นตัวในการทำลายผลผลิตทางการเกษตรหรือผลผลิตนาข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ชนิดพันธุ์อื่นอีกมากมายเลย แล้วแล้วปัญหานี้มันก็มีมากขึ้นด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าการขนส่งชนิดพันธุ์ต่างๆ จากหลายๆประเทศเนี่ยมันสะดวกและมันง่าย บางคนเอาชนิดพันธุ์นี้มาเลี้ยง เอามดมาเลี้ยง เอากิ้งก่า เอาปลามาเลี้ยง เลี้ยงแล้วไม่ชอบ ก็เลยปล่อยไปในธรรมชาติ ปล่อยแล้วเป็นไง มันก็แข็งแรงกว่าไง นึกว่าไหมว่าปลาอะไรพวกนี้มาจากแอฟริกา ผสมพันธุ์เร็วกว่า เติบโตเร็วกว่า ก็ไปทำลายหรือไป compete กับชนิดพันธุ์ที่มันมีอยู่แล้ว ทำให้ชนิดพันธุ์ท้องถิ่นเนี่ยสูญเสียไป ดังนั้นเราก็จำเป็นมากที่เราจะต้องให้ความรู้อะค่ะ เกี่ยวกับทุกคนประชากรที่มีส่วนร่วมเนี่ยค่ะว่าเฮ้ยชนิดพันธุ์ต่างถิ่นเนี่ย คุณควรจะแบบว่าถ้าคุณจะเอามาคุณก็ต้อง handle มัน with care นะคะ ไม่งั้นก็ส่งผลกระทบร้าย เมื่อก่อนเนี่ยช่วงระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราก็จะพูดว่าผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change แต่ตอนนี้ในช่วงหลายปีให้หลังเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ change แล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงจริงๆมันเป็นวิกฤตละเป็นวิกฤตของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพราะว่าเราจะเห็นผลกระทบได้เลยว่า ตอนนี้พวกอะไรนะอาร์กติก ice sheet อะไรพวกนี้ค่ะมันก็ละลายอย่างรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็มีไฟป่ามีพายุอะไรเนี่ยรุนแรงทวีความมากขึ้นจะบอกว่า climate change เนี่ยทั้งทางนักนโยบายหรือคนทั่วไปก็อาจจะไม่รู้สึกตื่นตระหนกอะไรเท่าไหร่ละเราก็เลยต้องบอกว่างั้นเราก็ต้องมาลองลองเปลี่ยนคำดูเพื่อให้คนรู้สึกว่าเออมันเป็น crisis มันเป็นวิกฤตนะนั้นเราเวลามันเกิดวิกฤตเนี่ยเวลาไฟไหม้บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องบอกว่าเอ่อมีมีมีการการพยายามในการจัดการปัญหานั้นน่ะอย่างเป็นวิกฤตด้วยนะคะแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการองค์การระหว่างประเทศ ภาคเอกชนเวลาทุกคนจะพูดเรื่องของ climate change กับความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพูดกันแยกส่วน เขาไม่ได้มองถึงความเชื่อมโยงว่า ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันส่งผลกระทบอะไรต่อความหลากหลายทางชีวภาพ มันก็ทำให้เกิดว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้หลักๆของของ ยู เอ็น นะคะสองหน่วยงานก็คือหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในการจัดทำรายงานหลายๆเล่มเนี่ยก็คือ ไอ พี ซี ซี กับ อิ พี เอส หรือสภา ของ ยู เอ็น ที่ว่าด้วยการหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเขาก็เลยเออมานัดประชุมกัน <coughs> จัดเวิร์กช็อปด้วยกัน แล้วก็ตีพิมพ์รายงานมาเล่มหนึ่งเนี่ยค่ะ เรื่อง Biodiversity and Climate Change เพื่อ outline ให้เห็นเลยค่ะว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้างต่อความหลากหลายทางชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ถ้าพื้นที่นี้อากาศเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงชนิดพันธุ์ในพื้นที่นั้น บางชนิดพันธุ์อาจจะแบบว่าไม่สามารถรับมือได้กับอากาศหรืออะไรที่มันร้อนขึ้นก็อาจจะหายไป อันนี้ก็ใกล้ถึงข้อสรุปแล้วค่ะ ก็อยากจะสรุปว่า สิ่งสิ่งที่เป็นอยู่ปัญหาที่เรามีอยู่ตอนนี้ค่ะ มันเกิดจากการที่เราใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง แล้วก็ไม่ได้อยู่บนฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืน กิจกรรมต่างๆ ส่งผลกระทบกันต่อกันหมดเป็นลูกโซ่ แล้วก็มีการประเมินนะคะว่าการใช้ทรัพยากรของเราอยู่ตอนเนี้ย เราต้องการโลกถึงอีก หนึ่งจุดเจ็ด ใบมันถึงจะเพียงพอ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราไม่มีโลกอีกใบค่ะ ตอนนี้เรามีโลกอยู่ใบเดียว ดังนั้นที่เราจะต้องทำได้เราก็ต้อง consume โดยที่ไม่ไปทำลายหรือไปเบียดเบียนทรัพยากรสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ใช่ไหมคะ แล้วมันจะทำเป็นเรื่องของเอ่อตอนนี้เราอาจจะได้ยินเยอะขึ้นเรื่องของ movement เรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก บริษัทภาคส่วนต่างๆ ก็บอกว่าโอเค ฉันก็จะแบบว่าไม่ไม่ไปทำให้สถานการณ์โลกร้อนเนี่ยมันแย่ลง โดยฉันจะบอกว่าปล่อยให้น้อยลงหรือไปไปสร้างกิจกรรมใดๆที่ไปไปลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยก็เพิ่งล่าสุดก็มีการเปิดตัวเครือข่าย Carbon Neutral Network ประเทศไทยนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ภาคธุรกิจเนี่ยซึ่งเป็นหลักเลยในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทำให้ทำยังไงให้เขาบอกว่ามาร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของ solution เขาบอกว่าธรรมชาติไม่ต้องการเรา Nature don't need us but we need nature ถ้าเราสามารถเปลี่ยน พฤติกรรมของเราการบริโภค การพัฒนาโดยใช้อาศัยพื้นฐานการพัฒนายั่งยืนแล้วเนี่ย เราจะไม่มีคำว่าใช้ทรัพยากรใช้แล้วทิ้งไปขุดใช้ใหม่ อันนี้ค่ะจะต้องหยุดและต้องไม่เกิดขึ้นอีก เราก็จะไม่มีภาพนี้เกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเราไม่สามารถหยุดมันได้ สิ่งที่จะเหลือบนโลกใบนี้ ถ้าไม่เกิดอุกกาบาต ฮิตโลกซะก่อน มันก็จะเป็นว่าไม่มีมนุษย์แล้วแหละ แต่ยังมีพลาสติกหลงเหลืออยู่ในธรรมชาติ เป็นพันปีหมื่นปี ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน หันมาใส่ใจนะคะ ทำความรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ สิ่งรอบตัวผลกระทบของเราเองต่อสิ่งมีชีวิตที่อื่นมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ ร่วมกันรักษาโลกรักษาธรรมชาติค่ะ เพราะว่าเราเองไม่ได้มีโลกใบที่สอง เรามีโลกใบนี้ใบเดียว ก็ขอทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหานี้นะคะ ขอบคุณค่ะ